เพลงสิ่งที่ฉันเป็นนะเพื่อนๆนะเอ่อ มันจะอยู่ในคีย์ C sharp minor นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่จับคอร์ด C sharp minor แบบทาบ อย่างเงี้ย ก็ก็ยากนะจริงแต่เพลงนี้เขาไม่ได้ใช้ทาบแบบนี้ไม่ได้ทาบลงไปทั้งหมดนะครับ เขาจะใช้สายเปิดร่วมสาย สองสายข้างล่างนะครับลองมาดูกันเลยนะฮะ C sharp minor คอร์ดแรกเนี่ยเพื่อนๆจับนิ้วชี้อยู่ที่สายห้าช่องที่สี่ นิ้วนางลงไปที่สายสี่ช่องที่หก นิ้วก้อยลงไปที่สายสามช่องที่หก สายหกเราไม่เอานะครับสายหกพยายามเลี่ยงไว้ให้ ส่วนสายสองกับสายหนึ่งก็เปิดทิ้งไว้เลยนะมันจะเป็น มีทริคเล็กนึงมีทริคเล็กน้อยก็คือสายหกที่มันจะไม่ให้มันโดนเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ใช้ ปลายนิ้วชี้เนี่ยชนไว้ก็ได้นะฮะ แล้วก็หรือไม่ก็ใช้นิ้วกลางเนี่ยแตะไว้เฉยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่จะยากนิดนึงเพราะว่ามือมันยังคุมแยกประสาทไม่ได้ก็ค่อยค่อยๆฝึกไปนะฮะ อ่านี่คือ C sharp minor นะฮะ คอร์ดต่อมาเป็น A อยู่ที่ช่องที่ห้านะครับปกติถ้าเพื่อนๆจับคอร์ดทาบได้เช่นเคยนะก็มันจะทาบอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้เขาไม่ได้ทาบ คอนเซ็ปต์เพลงนี้เขาเปิดสองสายล่างไว้ตลอดนะเพื่อนๆก็จับคอร์ด A ตรงบาร์คอร์ดตรงช่องที่ห้าแต่ว่ายกมือข้างใต้ออกไม่ต้องทาบนั่นเองก็อยู่แค่นี้ อ่านะครับนะ แล้วก็ กลับมาที่ C sharp minor นะครับ ง่ายๆเลยคอร์ด B อ่าถ้าไม่ต้องทาบไม่ต้องอะไรเลยเพื่อนๆมือใหม่หลายคนก็จับแบบเนี้ย แล้วมันยากมันจับไม่ได้บางคนก็จับอย่างเงี้ย คอนเซ็ปต์เพลงนี้เขาไม่ไม่จับอย่างนั้นเขาจับเหมือน C sharp minor แล้วเขาเลื่อนมาที่ช่องที่สองชี้อยู่ที่สายห้าช่องที่สองตัว B นิ้วนางอยู่ที่สายสี่ช่องที่สี่ นิ้วก้อยอยู่ที่สายสามช่องที่สี่ สายข้างล่างเปิดไว้เหมือนเดิม คอร์ด B นะครับผมจริงๆมันเป็น B sus โฟร์ นะฮะเสียง อ่าแต่ไม่ต้องกักจำว่าเป็น B แล้วกันนะครับเล่นแค่นี้ ตีคอร์ดจังหวะเพลงช้าแบบง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆยังตีแบบนี้ไม่ได้ ก็ตีลงธรรมดาอย่างเดียวก่อนก็ได้ตอนฝึกใหม่ๆนะลง อ่า อ่าเป็นคอร์ดให้คล่อง หนึ่งสองสามสี่ สอง สาม สี่ ข้อสำคัญคือเอ่อนับจังหวะให้ได้นะเพื่อนๆมันจะเป็นคอร์ดละหนึ่งห้องนะครับ ทำไมเราต้องนับจังหวะนะเพื่อการต่อยอดในการฝึกในอนาคตข้างหน้าเพราะหลายคน เอ่อเล่น guitar มาตั้งนานแล้วมันเล่นไม่จบเพลงทีเล่นไม่เป็นเพลงนะมันก็การนับจังหวะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับนี่ฮะมันเป็นคอร์ดละหนึ่งจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บี หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแล้วคราวนี้เพื่อนๆก็ลองเล่นเป็นจังหวะเพลงช้าแบบง่ายๆแบบเบสิกเลยอาจจะใช้ปากท่องอย่างเดียวก่อนเป็นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง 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 อ่าลักษณะนี้นะครับผมอันนี้คือเบื้องต้นเบสิกเลยนะครับเอ่อ นะครับเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันในช่องของผมอู๋เกงแดงนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันความรู้ทาง guitar เรื่อยๆในคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ